อ่ะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม นี่ได้เลิกมาตีต่อสักทีหลังนี้ เจอไว้เป็นเดือนแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะล้างหรือยังครับแต่เห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่ครับ ไม่รู้สภาพรังเป็นไงไปเดี๋ยวเข้าไปดู เฮ้ย
อะไร
นึกว่าผึ้งหลวงหลังใหญ่ที่ป่าย
อะไร
มิ้น
เอาดิรออะไรวะ
นี่โหมิ้นหลังยังใหญ่เลยครับ
ตีพึ่ง
ต้องตีมิ้นก่อนถ้าจะเอาอ่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเอาไปได้ เราไปแล้วมามันล้างอยู่นี่มิ้นนู่นอยู่เด็ดอยู่เกาะเกาะนู้น
ก็มันลงนี่ให้บานหมดนี่ โอ้ขนาดมะพร้าวหลุดอีกโอ้โหตัวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้ ฝั่งนี้ข้างหลัง เห็นยัง
โอ้ลบอ่ะ
นั่นน่ะ
โอ้มันเลอะเลยอะ
นั่นนะ โอ้มันทำใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้ติดดินไปแล้วอ่ะนี่ก็โอ่งใบหนึ่งเลย ใหญ่เกิน นี่ครับโอ้โห นี่ก็โอ่งใบหนึ่งเลยครับ โอ้ใหญ่จัดเลย โอ้ ไปเดี๋ยวน่าจะตีมิ้นก่อน
ชักเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวพันไผ่ตีหักเอาเลย นี่บุหรี่มวนเดียวครับผม เออแค่นั้นก็ได้แล้ว อย่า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 แรงเยอะโอ้โหต่อก็บินเต็มไปหมดเลย มีหัวน้ำไหมนะอุ้ยหัวน้ำเต็มอยู่มั้งนะ
คนลงอีก
โอ้โหฝนตกครับทีแรกกะจะออกไปตีผึ้งครับผม ฝนมันตกก็เลยมาเอาต่อเลยป่ะใช่ชุดไม่ร้อนดิ นี่ครับโอ้หัวน้ำถือว่าใช้ได้ อ่ะไป หลบฝน อ่ะแต่งตัวครับไปไปดำปลากัน
เอาไปก่อน
ไม่ต้องไปแล้วมั้งตัดลง ไปครับลุย โอ้โหหลังแม่งยังใหญ่ โอ้ เดี๋ยวเขาขอหา วางกล้องดีๆก่อน โอ้โห จะล้าง ต้องเอาถุง ไพ่เอาถุงยับวางหน่อย ตามกำแพง ต้องเก็บต้องเก็บ โอ้โหขมปีเลยครับ โอ้โห ตัว เยอะอะไรขนาดนี้วะ ตัวก็เยอะเกิน นี่โอ้โห เต็มเต็ม ครับเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุครับผมโอ้โห มันเข้าไปในชุดครับต่อยหูเนี่ย ก็เลยเนี่ยบวมแล้วเนี่ย บวมตุ้ยเลยเนี่ย ก็เลย เสียเวลาไปพักหนึ่งครับกว่าจะเข้าไปเอากว่าจะอะไรโอ้โห นี่มาตัวยังตามมาเนี่ยทำครบไล่มันอยู่ ชุดมันล้างเอ้ยชุดมันรั่วครับผม โอ้ นี่ได้มาเลย เดี๋ยวรอมันไล่มันกลับไปรังก่อน เดี๋ยวมารอดูอีกทีครับ นี่ครับดูตัวเต็มไปหมดเนี่ยให้พานไผ่ นะครับตัวไม่ยอมไปครับเดี๋ยวพานไผ่จะยกลังมาแล้วก็มาใส่หลังรถครับแล้วขับออกเลย ไม่งั้นตัวมันยังเยอะอยู่อยู่ใกล้รังเกินไป โหปวดหูเลยครับนี่ ช่วง โอ้ย ชุดมันรั่วครับผม ซิปมันซิปมันแตกครับผมมันไม่ได้เปลี่ยนซิปมันเหลือแต่ตีนตุ๊กแก ก็เลย ใส่เข้าไปอย่างนั้นแล้วตัวมันเยอะเกินครับผม เอาแหกแหวกแต่ตัวมันเริ่มน้อยแล้วเพราะว่ามันโดนลมควันตัวออกเยอะแล้ว นี่ยังออกอยู่ ไป เดี๋ยวหลังต่อไปต้องเอาน้ำมันอุดก่อนครับผมไม่งั้นไม่ไหวสู้ตัวไม่ไหวชุดมันชำรุดอยู่ ชุดตรงรักแร้ก็ขาดนะ <laughs> ต้องระวังให้ดี <laughs> ชุดนานละ ต้องไม่ได้ซ่อมชุดเลยต้องซ่อมชุดก่อน อันนี้เอามาใส่หน้ากากข้างหน้าก็ไม่มีครับผมก็เลยต้องใส่แว่นดำปลา อันนี้ไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าตัวมันน้อยแล้ว สู้ได้สบาย มีควันช่วยด้วยน่าจะมึนอยู่ โอ้นี่ขนาดตัวออกไปเยอะครับยังเป็นสิบยี่สิบตัวแล้วเนี่ยบินอยู่เนี่ย อันตรายครับผมมันเข้าไปในชุดผม สังเกตเมื่อกี้ผมได้ยินอ่ะพอผมจังหวะที่ผมได้ยินอ่ะคือมันบินเข้ามาแล้วบินเข้าข้างหูขวาแล้วมันก็ไต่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 มาเข้าข้างนี้ปุ๊บพอมันเข้าปุ๊บผมเดินออกเลยแล้วผมมาโดนต่อยอยู่ข้างนอกนะครับ พอต่อยปุ๊บผมบี้เลย ไม่งั้นนะโดนไหลแม่ นี่มาแล้วอันนี้ก็มันล้างครับผมมันหลังช่วงท่อนบน นี่ต้องกำจัดจุดซ่อนเร้นให้ออกให้หมด ไฟหูก็เยอะอยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆไปเดี๋ยวขับรถออก
อยู่คาน
นี่ครับมาตามอีกรังหนึ่งเมื่อกี้ เห็นตัวบินมาจากนั่นน่าจะตรงต้นมายาลาบยักษ์นะครับบินคาบอะไรติดปากคาบไปฝั่งนู้นครับ น่าจะมุมเนี้ยมุมช่วงเนี้ย
ตรงวัวนั่นแหละทางเข้าตรงไหนแค่นั้นแหละ
ช่วงช่วงวัวนั่นแหละ เออลองดูครับ ไป
จอดดีแล้วเดี๋ยว
นอกนี่ นี่ครับ
ตัวอ่อน
โอ้สองตัวสามตัวเลยไปเดี๋ยวไปดูตัวนู้นก่อน โอ้ย ปวดหู <laughs> ปวดหัวลามมายันคอแล้วตอนนี้ อันตรายแล้วถ้าใครแพ้นี่ก็อันตรายมากแล้วต่อยจุดสำคัญเลยนี่นี่บินมานี่ นี่บินไปนู่น บินออกมานี่ นี่นี่ บินลงเอ้า อยู่นี่หรือเปล่าถ้าไม่หากินก็อยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวจะเช็คก่อนมันลงตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนลงอะไร ดอกหนามเจี้ยวเหรอ ไม่ถ้ามันลงตรงนี้ตัวต้องเยอะแล้วครับ น่าจะตัวหากินจริงๆป่ะ
ตัวหากินตัวเยอะแยะแต่มันมันบิน
เนี่ยเพราะว่า เพราะว่าหนูเห็นมันบินมาเนี่ยแล้วมันมาลงตรงเนี้ย
ต่อต่อเนี่ยมันอยู่นู้นทางนู้นนะตรง
ไปครับ น่าจะอยู่ทางนู้นชัวร์เพราะว่า เป็นมากินดอกหนามเจี้ยวครับผมตรงนี้ไป นี่ครับทางที่มันบินออกมาครับสนามฟุตบอลเก่า <laughs> ไปเดี๋ยวเช็คก่อนนั่นน่าจะอยู่คุ้มแถวคุ้มนั่นแหละครับชัวร์ ไป ให้หนูเดินไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นเป็นสนามฟุตบอลครับเดินได้
ไม่ตรงหรอกตรงบ้านคนตรงทุกๆ
เฮ้ยแต่มันบินออกมาตรงนี้นั่นแหละช่วงนั้นแหละช่วงมุมนั้นเลย ที่เห็นมันบินออกมาก็อยู่สนามหญ้านี่หรือเปล่า ไป นะครับเมื่อกี้เห็นบินตัดออกไปจากทางเนี้ยบิน ทำแนวเอียงเฉียงก็น่าจะอยู่เนี่ยแถวนี้แหละครับ นั่นไงตัวต่อบินออกมา ชัดครับผม ไปนู่น บินออกมาเลี่ยมนี้เลย ไอ้เขียวๆริมกำแพงนี่แหละ บ้านคนบ้านคนบ้านคน นู่นเห็นละเห็นละเห็นละเห็นบินขึ้นละ เห็นบินขึ้นบินโอ้โห ข้างในบ้านเขาครับหลังห้องพัก ตีได้หรือเปล่า นี่ครับเจอละ เจอละชัวร์แล้วครับ อยู่ตรงนี้จริงๆหลังกำแพงเขียวๆ โอ้ยมันจะได้กินเหล็กไหนตัวเก่าหรือเปล่าไม่รู้ บินผ่านหน้าเลย นี่ครับ โอ้โหโอ้ โอ้ติดดินครับผม โอ้แล้วอยู่หน้าหลังด้วยอันตรายนะ โอ้โห โอ้หลังใหญ่กว่าเมื่อกี้ อยู่ตรงโกโปรน่าจะไม่ค่อยเห็นครับ ต้องเดินเข้าไปข้างในนู้นเอาไป <laughs> โอ้เนี่ยมันได้กินหนูเนี่ย มันบินวนมาเนี่ยเพราะอยู่เหนือลมด้วยนะตรงเนี้ย
โอ้สองรู
นี่ครับโอ้โห เนี่ยมันได้กินผมครับผมไปออกก่อน ไปครับหลังนี้น่าจะได้เผาครับผม <laughs> ชุดไม่ work ครับผมเดี๋ยวต้องซ่อมชุดก่อนต้องไปซื้อซิปมาใส่ใหม่ครับผม
ฮัลโหล
แล้วก็ต้องเย็บรอยรั่วตรงรักแร้ เนี่ยวันนี้ไม่น่าทันนะเดี๋ยวน่าจะคืนนี้น่าจะมาเผา
ใครวะ
ผ่านไฟบอกน่าจะมาเผาครับตรงนี้
โมโหไปหา
ไป เนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดหลังเมื่อกี้ให้ดู นี่ความกว้างเนี่ย น่าจะ <laughs> เนี่ยครับน่าจะประมาณนี้ครับหลังอ่ะ เนี่ย ประมาณสัก เกือบเมตรนะครับรังรังเมื่อกี้เนี่ย แต่มันติดกับกำแพงน่าจะประมาณสักสี่ห้าชั้นได้ ไม่สูงครับ ไปเดี๋ยวไปหาหลังอื่น ไปครับผมกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทายาดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาถอนเอ้ยมา แยก ตัวอ่อนเดี๋ยวให้พันภายหนึ่งไว้รอครับไป นี่ครับสรุปผลงานแกะเรียบร้อยถุงละครึ่งโล สองโลพอดีครับผม ไปโอเคครับส่วนรังนั้นเดี๋ยวไว้ตีกลางคืน โอเคถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ